ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็อ่าพิเศษสุดอีกแล้วนะครับผมนะครับ ที่อ่าทุกท่านเห็นวางอยู่ตัวนี้นะครับ <laughs> อย่าเพิ่งตกใจนะครับ อันนี้คือ กระทะนะครับกระทะเออกระทะนี่ไว้ทำไมครับนี่กระทะ กระทะนะครับผมนี่ เราใช้งานไปหนักแล้วใช่ไหมครับอืม จะเกิดเป็นดำมาบางบ้านนะครับอาจจะเต็มดำไปหมดเลยวันนี้นะครับผมมี ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดนะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนี่ครับผม นี่เป็นน้ำยานะครับ ขัด โลหะ นะขัดสแตนเลสนะเป็นพวกคราบดำๆลักษณะนี้นะครับผมเนี่ย นะจะหลุดออกมาเลยนะครับผมอ้าวเดี๋ยวเรามาจะมาสาธิตให้เห็นกันชัดๆเลยอันนี้นะครับอันนี้ ซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับเพิ่งรับเข้ามาแล้วก็เราจะมาลองดูว่าสินค้าของเขาดีจริงหรือเปล่านะครับผมนะ อ้าวเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ นี่โอ้โหหลอดใหญ่ๆนะครับ เป็นน้ำยาขัดนี่นะครับอ่าดำๆอย่างนี้นะครับ นี่เราใส่น้ำยาเข้าไปนะครับ เราก็จะใช้นะครับ ใช้ ฝอย ฝอยขัดหม้อเนี่ยครับอ่านี่ครับแต่ก่อนที่จะใช้อย่างนี้อ่ามือของเรานะครับเพื่อจะเป็นการเพื่อไม่ให้มันอาอาจจะมีการไปโดนมือนะครับเราจะเอาถุงมือมาใส่หรือถ้าไม่มีถุงมือก็ใช้ถุงพลาสติกรองก่อนนะครับผม นะนี่อย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาลองขัดดูว่าเออมันจะเกิดประสิทธิภาพผลดีจริงไหมเนี่ย เราก็เทยางไปเราค่อยๆขัด ค่อยๆขัดนะครับผมนี่ ค่อยๆขัด อู้ โอ้ โห เนี่ยครับ กระทะเราบางครั้งนะครับเราซื้อมาใบหนึ่งหลายๆพันมัน เอ่อดำแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่สวยงามไม่สมราคาครับแต่วันนี้นะครับมีน้ำยาตัวนี้ เรามาลองดูดิ อ่ามันหลุดออกมาไหมครับ โอ้ทุกท่านครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะออกมาแล้ว อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คดูที่ อ่าเรามาเช็คดูที่ดำๆเมื่อกี้นี่ออกไหมครับ โอ้โหเห็นไหมครับ เริ่มจะหลุดออกมาแล้วนะครับทุกท่านอ่าเราใส่น้ำยาตัวนี้เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ใส่เข้าไปนะ วันนี้เราก็นะ สาธิตอัดคลิป สัก นิดนึงนะครับผมว่ามาพิสูจน์ว่าเห็นไหมครับ ไอ้ตัวนี้นะครับนี่ที่เมื่อกี้ดำๆนี้ออกไปแล้วนะครับออกไปแล้ว เดี๋ยวมาอ่าเอาที่ใหม่ตัวนี้ เดี๋ยวดูทีนึง อ่าเราใช้เวลาขัดสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าไอ้คราบสกปรกตรงนี้นะครับมันฝังแน่นมานาน นี่ครับ โอ้ทุกคน ออกแล้ว อืม อันนี้ก็ จะลองอ่าสาธิตขัดให้ดู นิดนึงนะครับ อาจจะไม่ได้ขัดหมดเพราะว่าอ่ามันคงจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับผม เรามาลองดูว่าน้ำยาตัวนี้มันมีประสิทธิภาพ เกิดขึ้น ขนาดไหนนะครับผม เอาละเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเราเอาผ้ามาเช็ดดู โอ้โหทุกท่านครับ อือหือเนี่ยเนี่ย นี่ครับ ออกครับอืมออกเป็นอย่างนี้เลยครับ ขาวใสเดี๋ยวไปล้างน้ำอีกทีจะขาว กลับมาอยู่สภาพเดิมนะครับโอ้โหเนี่ย โอเคสุดยอดสุดยอดไหมครับเนี่ย ที่ อ่าใช้ขัดขัดมาตรงนี้นะครับผม อืม นะครับอ่าเราก็จะเอ่อใช้เวลาขัดสักนิดนึงนะครับใจเย็นขัดขัด อ๋อ วันนี้เรามาอัดคลิปสาธิตเพื่อพิสูจน์ว่า สินค้าที่เรารับมาใช้ตัวใหม่มันมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับ โอ้โหสุดยอดครับผมออกครับออกครับผมนะครับ ก็เนี่ยทดสอบดูแล้วด้วย มือของเราเองเนี่ยครับสุดยอดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับติดต่อ สั่งมาได้เลยนะครับผม